1+1=3 1 คนตั้งคำถาม 2 คนหาคำตอบ เพราะเราเชื่อว่าการต่อยอดทางความคิดจะนำมาซึ่งผลลัพธ์มากกว่าที่เราคิด และก็มาถึงช่วงคำถามปิดผนึกท้ายรายการนะครับคุณหนึ่งพร้อมไหมครับ
ครับผมพร้อมครับพร้อมเสมอครับ
ครับ โอเคมาดูกันว่าสัปดาห์นี้คุณผู้ฟังจะส่งอะไรมาให้เรานะครับ
มาเลยฮะ
<coughs> ข้าวหมูแดงข้าวขาหมูข้าวมันไก่ กระเพราไข่ดาวไข่เจียวหมูสับบะหมี่เกี๊ยวก๋วยเตี๋ยวน้ำต้นรสหมูและอื่นๆ เป็นอาหารยอดนิยมในสังคมไทย อยากถามว่า มีโอกาสที่จะมีอาหารอย่างอื่นเข้ามาแทนที่ จนทำให้อาหารเหล่านี้ สูญหายไปหรือไม่อย่างไร
ไม่มีทาง
อืม
<laughs>
อ่ะไม่มีทางต้องใช้คำว่าไม่มีทาง
เออ
เห็นด้วยเลย เออ
มัน ผมว่ามันเป็นอยู่ในสายเลือดเราไปแล้วว่ะ
ใช่แล้วผมคิดว่าอย่างนี้นะคนถามอะถ้าให้ผมเดานะคนที่
เออ
ผู้ฟังที่ถามมาเนี่ยคงเบื่ออารมณ์แบบว่า <laughs>
อ๋ออาจจะกินบ่อย
ในบริบทแบบรอบบ้านหรือรอบออฟฟิศอะมันมีอยู่แค่นี้แล้วแบบจะสั่ง
เออ
Grab ก็เจอแต่อะไรพวกนี้อย่างนี้ปะ เจอแต่อะไรเดิมๆอะสตรีทฟู้ดไทยอะมันมีแค่ไม่กี่อย่าง
ใช่ๆๆเฮ้ยแต่เขาที่เขาพูดมาคือมันก็เวียนกินได้วันละมื้อเลยนะหมายถึงว่าวันละเมนูเลยนะ
ใช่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 
จริงบ้านเราผมว่าเมนูที่ดูเป็น signature อะเยอะ เอางี้ดีกว่า
มาก
เออมันคือมันหลากหลายมากอะมันหลากหลายจริงๆแล้วก็แต่ละอย่างคือมันแบบ
อืม อืม
ครบเครื่องอะอูมามิอะ
อืม ใช่ใช่แล้ว
ทุกอย่างเลย
สิ่ง
นะโดยส่วนตัวคุณตู้ชอบกินอะไร
อืม
ในที่แจ้งมา
ผมมาเป็นลูกเจ๊กเว้ยผมชอบกินก๋วยเตี๋ยว
อ่า
แต่มันจะมีอย่างนี้คือเวลาสั่ง delivery ผมจะไม่ค่อยสั่งเพราะก๋วยเตี๋ยวพอ delivery อ่ะมันจะไม่ 100%
เอามันไม่ได้มันแสบนะ
ถูกไหมมันจะไม่ได้เออถ้า delivery ผมก็จะแบบว่าอ่ะสั่งเป็นพวกอาหารตามสั่งอะไรเงี้ยโอเคหน่อย
เออเออเออ ครับ ครับ
กะเพราอะไรก็ว่ากันไป
อ่า
อืม
ใช่ผมว่าจะแบบ
อืม
feel แบบถ้าร้านเนี้ยแบบไก่ผัดพริกเผาเนี่ย
อืม
เออคือมันเป็นอะไรที่ถามว่าจะมีอะไรมาทดแทนได้ไหมเนี่ย ผมว่าน่าจะยากเพราะว่า ของพวกนี้บางทีมันเป็นเหมือนภูมิปัญญาบ้านเรานะ
ใช่ใช่ภูมิปัญญาบ้านเราถูกต้อง
คือเราอาจจะมองว่าเอ้ยมันง่ายเนี่ย แต่ผมแบบถ้าย้อนเข้าไปถึงแต่ละเมนูจริงๆเนี่ย คนทำคนแรก แต่ละเมนูเนี้ยเฮ้ยเขาคิดอะไรกันอยู่วะ
อืม อืมอืม
เข้าใจปะ
อืม อืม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 
ส้มตำเงี้ยส้มตำอ่ะ แล้วแต่ก่อนต้องเอาครกมาจากไหนอะ
เออเนาะ ใช่ๆเออมันมีความเป็นภูมิปัญญานะเพราะว่าส้มตำเนี่ยมันเป็นของที่เหมือนกับว่าไม่ต้องผ่านความร้อนเลยเปล่า
ใช่
หมายถึงว่าถ้าแบบ
มัน
basic อะคุณเอาอะไรก็ได้มายำๆในครกเนาะถูกไหมแล้วปรุงให้มันครบรสอะ
เออคุณไม่ต้อ งมีไฟอะไม่ต้องมีแก๊ส
อืมแล้วแคลอรีต่ำด้วยถูกไหมคุณค่าทางอาหารก็ครบ
ใช่ไหม เออ healthy ไปอีก
คนไทยแม่งเก่งสุดในโลกแล้วเอาจริงๆ
อะไรนะ
<chuckles> คนไทยแบบเก่งที่สุดในโลกแล้ว <chuckles>
เออในเรื่องของอาหารเพราะว่าผมว่าบ้านเราเนี่ยอาหารที่ค่อนข้างที่จะแบบ
อืม
มีความประยุกต์อะ แล้วทุกคนนึกว่าบ้านเราเนี่ยก็คือว่าวัตถุดิบต่างๆเนี่ยก็
อืม อืม
ยอมรับว่ามีความอุดมสมบูรณ์แหละแต่ก่อนที่แบบว่าพวกพืชสมุนไพรต่างๆเงี้ย
อืม อืม
เออมีแบบอย่างกะเพราเงี้ยโอ้โฮ กะเพราไม่ว่าเอาไปทำเป็นกะเพรากรอบอีกนี่พูดเองหิวเองเลยนะครับ
อืม ใช่ไหมอืม
อืมคือมีความสร้างสรรค์อะ
มีความสร้างสรรค์อา
แล้วก็มีใช่มีคนแบบมีรุ่นพี่ผมบางคนนี่คือความสามารถของพี่แกคือ กินกะเพราได้ทุกวัน คือเหมือนเขาชอบมาก
โหดอืม
โหดมากคือทุกวันทุกวันจริงๆแล้วก็แบบ มันก็แบบง่ายกะเพราไข่ดาวใครจะคิดว่ามันเป็นแบบ เป็น
อืม
combination ที่แม่งแบบ Happy Meal มากอะ
อืมๆๆๆ
เออนะครับ นั่นแหละ
ครับ
ก็ ทั้งหมดทั้งมวลก็คือจะตอบว่าไม่สามารถมีอะไรมาทดแทนได้อาจจะมีเพิ่มเติม
อืม
เออแต่เอางี้คุณตู้เราพอเรามาพูดถึงว่าเพิ่มเติมเนี่ย คุณตู้ในมุมมองของตู้มันมีเพิ่มเติมไหมจากเมนูคลาสสิกที่กล่าวมาเอาแบบ
อืม
ที่เพิ่งจะมาเมื่อไม่นานมานี้ที่แบบรู้สึกว่าเป็น signature ของเมนูบ้านเราเงี้ย
บ้านเราใช่เปล่าเดี๋ยวนะ
อืม
ขอทวนด้วยนะมี ข้าวหมูแดงข้าวขาหมูข้าวมันไก่
อืม
อาหารตามสั่งต่างๆเนาะ
อืม
บะหมี่ก๋วยเตี๋ยวน้ำต้มเลือดหมู
อืม
อะไรที่เพิ่งมาใช่เปล่า
ใช่อย่างไอ้
แล้วจะ
ไข่มุกนี่ก็ไม่นับนะ
อืมผมมองว่าด้วยความที่ เอางี้ทุกอย่างอะมันมีรากเดียวกันหมดแหละหมายถึงว่า อาหารไทยในสมัยก่อนอย่างเงี้ยมันอาจจะไม่ใช่อาหารไทย100%ถูกเปล่ามันก็คือมีการ
ครับ ครับ
adapt มาจากอินเดียโปรตุเกสอะไรก็ว่ากันไป
อาแน่นอนแน่นอนการเปลี่ยนถ่ายวัฒนธรรม
แล้วก็แต่มันมีความแบบอยู่กับประเทศไทยมาแบบหลักแบบหลายสิบปีอะ แล้วณตอนเนี้ย
นานๆใช่
ด้วยความที่ทุกอย่างมัน diversify มากขึ้นผมมองอย่างงี้เมื่อก่อนน่ะต่อให้มีวัฒนธรรมการกินของประเทศอื่นเข้ามาอย่างเงี้ย วัตถุดิบมันยังไม่ได้เว้ย
อาใช่
เราเลยเอาวัตถุดิบไทยอะมาปรับมาปรุงถูกเปล่าเอาพริกจากอินเดียมานู่นนี่นั่นเนาะแล้วกลายเป็นวัตถุดิบใหม่ที่มีความเป็นไทยอยู่แต่ทุกวันเนี้ยพอทุกอย่างมันง่ายมากอะเรารับเข้ามาเต็มๆเว้ย
อืม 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 อืม
ก็คือชานมไข่มุกแม่งคือแบบ
อา
100% ไต้หวัน
อาๆๆ
หรืออาหารญี่ปุ่นหรือเบอร์เกอร์อย่างเงี้ยมันคือ 100% อเมริกาอะไรอย่างเงี้ยฉะนั้น
อาๆ
ด้วยความที่มันไม่มีไทยไม่มีความเป็นไทยใส่เข้าไปเลยอะ หรือถ้าใส่เข้าไปมันก็จะมีความแบบขาดๆเกินๆเช่นแบบ เบอร์เกอร์กะเพราอย่างเงี้ยมันก็
เออผมกำลังจะพูดถึงเลยแบบเบอร์เกอร์ลาบ
มันอาจจะกินแก้เบื่อได้ <chuckles> แต่มัน มันก็ไม่ เบอร์เกอร์ลาบที่เป็นข้าวใช่เปล่าเฮ้ย
อาใช่ๆ
อันนั้นก็ได้อยู่นะจะว่าไปแล้ว
เฮ้ย อันนั้นเออถือว่าเป็นการที่ทำได้แบบ
แต่สุดท้ายแล้ว สุดท้ายแล้วมันก็คือข้าวเหนียวกับลาบเปล่า
ข้าวเหนียวกับลาบ
ใช่เปล่าถ้าเราเลือกได้อะการกินข้าวเหนียวกับลาบจริงๆอะมันก็
ก้อน
perfect กว่าถูกไหม
เออเราไม่มีความจำเป็นที่ต้องไป
ใช่
เอาลาบมาเป็นก้อนขนาดนั้นนะ
ผมมองว่า อาหารต่างชาติที่เข้ามาตอนเนี้ยที่เรามันจะมาเป็นแค่แบบแฟชั่น business อะคือมันจะบูมอยู่พักๆนึงอะ
ครับ
แต่สุดท้ายแล้วอะลิ้นเราอะสิ่งที่เราโตมากับมันอะมันก็คืออาหารไทยเปล่าวะ
อาแน่นอน
เขาจะมีหน้าที่แค่แบบเข้ามาแก้เบื่อในบางวันให้เราเนาะเป็นแบบ special meal หรือแบบ
อา
มื้อพิเศษกับแฟนอย่างเงี้ยอาจจะแบบอยากไปกินแบบ fine dining ใช่ป่ะอิตาลีเอยอะไรเอยก็ว่าไปแต่แบบสุดท้ายแล้วชีวิตประจำวันเราอะ
ครับ
เราก็นึกถึงอาหารไทยไอ้ถามงี้เลยว่ะตอนคุณหนึ่งไปอยู่ที่ออสเตรเลีย
ครับโอ๊ยเปรม
คิดถึงโอ้ใช่ไหมใช่ป่ะแบบ
เออคืออาหารไทยแม่งแพงกว่า
โอ้โหลงแดงเลยป่ะ
Subway อะ
อ่า
ไม่เยอะมากคุณตู้ที่ออสร้านอาหารไทยคุณอยากกินเมนูอะไร
เข้าใจได้เข้าใจได้ อ่าอ่าอ่า อ๋ออ่าฮะอ่าฮะ
หาได้
แล้วมันร้อย
ก๋วยเตี๋ยวต้มยำ
แล้วมัน 100%เลยไหมหมายถึงว่า
ต้มแซ่บก็ไ
รสชาติรสชาติเหมือนไทยเลยไหม
ม่ขนาดนั้น
ไม่ขนาดนั้นใช่ไหม
คือมันก็จะมีความแบบความฟิวชั่นหน่อยๆมันอาจจะติดหวานความเผ็ดที่เราเคยเจอมันก็อาจจะลดมาหน่อยเพราะว่าบางทีฝรั่งก็จะได้กินได้
อืมอืม
อามันก็จะมีความหวานๆหน่อยๆแต่ว่าที่นั่นน่ะด้วยราคาด้วยอะไรอย่างเงี้ยเออผมลืมบอกไปอย่างหนึ่งก็คือว่า ถึงแม้ราคาจะสูงเนี่ย แต่ว่าปริมาณที่เขาให้เนี่ยคือคุณอิ่มยาวอะ
อืม โอเคเข้าใจ
อาเหมือนกินที่ไทย2จานอย่างงี้ดีกว่าบางทีอะแล้วผมสามารถกินหมดตอนนั้นน่ะ
อ
เอือ
ม อืมอืมเอ้ย
ก็ตามอันนี้ไป
ถ้าพูดถึงออสเตรเลียครับเขามีอาหารประจำชาติไหม
อืม
รู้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 ไหมหรือว่า
เออถ้าคิดเร็วๆผมเห็นเขาขายเนื้อจิงโจ้อะ
อืม อุ้ยเชี่ยโหด <chuckles>
<laughs> ไม่คือ คุณตู้ต้องไปดูสถิติ
อ่าอ่า
เพราะว่าจำนวนจิงโจ้เนี่ยมันเยอะมาก
อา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 
เยอะจนที่ว่าแบบ เยอะจนคือแทนที่จะนี่ก็คือเอามากินอะ
อืมอืม
มันจะได้ช่วยลดปริมาณประชากรจิงโจ้
อืม
นะฮะก็เห็นเลยว่าแบบว่าเนี่ย เห็นในตู้แช่ว่าแบบเนี่ยเนื้อจิงโจ้แล้วข้างบนก็เป็นรูปจิงโจ้น่ารักน่ารักติดไว้ให้เห็นว่าเอออันเนี้ยเนื้อจิงโจ้นะอะไรเงี้ย ผมก็แบบโอ้โหแล้วกูจะกล้ากินไหมเนี่ย
อืม
แต่ก็ยัง
อืมอืม
ยอมรับว่ายังไม่ได้ลองนะฮะ
อืม
ใช่ๆๆก็ที่เห็นนะแต่ถ้าเป็นเมนูอาหารเลยเนี่ย
อืมโอเค อ่ะ
ไม่เห็นนะ ยอมรับว่าของที่ออสเนี่ยไม่เห็นเพราะว่าจริงๆแล้ว ผมว่าออสเตรเลียเป็นประเทศที่ค่อนข้าง multiculture มาก และส่วนใหญ่จะเป็นคนต่างชาติที่เข้าไปอยู่ก็เยอะมันก็เลยทำให้เห็นเป็นอาหารเวียดนามอาหารอินเดีย
อืม
แล้วก็ chain ต่างๆจากต่างประเทศอะไรเงี้ยแต่ว่าร้านที่เป็นดูเป็นอาหารออสเตรเลียเลยเนี่ยผมไม่เห็น
เออก็มีความคล้าย คล้ายเมืองไทยเหมือนกันนะหมายถึงว่าถ้าพูดถึงเมืองไทยอย่างเงี้ย
ผมว่าที่นั่นเยอะกว่าดูหลากหลายกว่านะ
อ๋อที่น้อยกว่า
ใช่ๆที่ไทยยังคือของเราถ้าเกิดว่าจะไอ้นี่มันก็ยังเป็น
อืม
chain แบบใหญ่ๆที่มาเปิดสาขาอะไรเงี้ย
อืม
เออแต่ที่นั่นมันดูมีร้านแบบร้าน local แบบคนต่างชาติที่เขาไปอยู่แล้วเขาเปิดร้านเป็น
อืม
local อะไรเงี้ยอันนั้นอาจจะค่อนข้างเยอะกว่าเยอะ
อืม โอเค
ที่เราเห็นนะใช่ครับ
อ่าจากคำถามที่เขาถามมาเนี่ยผมคิดได้สองประเด็นเอาประเด็นแรกก่อนประเด็นแรกเนี่ย
อืม
เขาอาจจะเบื่ออาหารไทยแต่ถ้าเกิดแบบเปรียบเทียบแล้วอะคือ
อืม
ถ้าพูดถึงสิ่งที่เรามีณตอนเนี้ยอาหารอะมันสะท้อนถึง วัฒนธรรมเนาะสะท้อนถึงความเป็นมาอย่างเช่น
ใช่
อย่างอเมริกาอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นสิ่งที่มันเป็นเขาเป็นประเทศสร้างใหม่ฉะนั้นของกินมันจะง่ายๆแบบ
ครับ
fried chicken เบอร์เกอร์ฮอทดอกใช่ป่ะหรือญี่ปุ่นอย่างเงี้ย
อืม
การมาของซูชิอ่ะมันเกิดจากช่วงสงครามโลกที่แบบอาหารมันหายากก็คือ
อา
มีอะไรมีเนื้ออะไรก็มาแปะข้าว กินไปก่อนเออแต่ถ้าพูดถึงอาหารไทยอ่ะคือแบบเรามีอาหารตามสั่ง
อา เออ
มีแกงต่างๆมั่งแบบ เป็นร้อยรายการอ่ะซึ่งมันสะท้อนให้เห็นว่า
รุ่มรวยทางวัฒนธรรมมาก
เรา เราเป็นประเทศที่แบบในน้ำมีปลาในนามีข้าวจริงๆซึ่ง
อา
คุณผู้ถามคุณเบื่อ
อา
<chuckles> คุณเบื่ออาหารไทยใช่ไหมแต่หมายถึงว่าเราพูดได้ไหมว่า เราอยู่ในจุดที่มันได้เปรียบ หลายๆประเทศแล้วนะ ถูกไหม
ใช่ๆถ้าไปอยู่ต่างประเทศเนี่ยคุณจะคิดถึงอาหารไทย
หมายถึงความหลากหลาย อืม
อย่างงี้ดีกว่าผมว่าอย่างงี้นะเพราะว่ามันถูกปาก
อืมอืม อืม อืม
แล้วมันรสชาติมันกลมกล่อมมันมีหลายรสชาติ
มันครบรสถูกต้องถ้าพูดถึง
ใช่มันครบรสมันครบรสเปรี้ยวหวานมันเค็มครบครับ
ก็มันเคย
อืม
มีอาหารประเทศไหนบ้างที่มันจะครบรสขนาดนี้
สำหรับผมเวลาผมไปกินแล้วผมรู้สึกถูกปากนะ
อืม
มันจะเป็นอาหารแบบ เม็กซิกันน่ะ
โอเคเพราะเม็กซิกันเขาจะเพิ่มความเผ็ด
ใช
กับเพิ่มความเปรี้ยว่เข้ามามันจะมี spice กับ lime เนาะ
มันจะมี spice ใช่แล้วบางทีความเผ็ดของเขาบางทีเผ็ดกว่าที่เรากินอีกนะ
มีพริกมีมะนาว
บางอย่างแต่ว่าเรารู้สึกว่าเออเนี่ยมันให้ความรู้สึกที่แบบว่า
อาๆๆๆ
อร่อยอะ ครบรสนะแล้วมันมีข้าวจริงๆของเขาก็มีข้าวด้วยนะ
อืมๆครบรสเนาะ อาใช่ๆๆๆ
อาทำเป็น wrap แล้วผมชอบกินพวก wrap ไง
อืม
อาก็ถือว่าแบบถูกปากเป็นอาหารที่ค่อนข้างถูกปาก
อืมเออเหมือนตอนเนี้ยการพัฒนาของ
ครับผม
ธุรกิจอาหารในไทยเนี่ย
ครับ
นอกจากในเรื่องของการที่นำสิ่งใหม่เข้ามาเนาะหมายถึงว่าของที่อยู่ต่างประเทศเนี่ยอีกเรื่องหนึ่งคือการดัดแปลงสิ่งที่มีอยู่แล้วให้มันมีความเป็น
ครับ
grab and go มากขึ้นอย่างที่คุณหนึ่งบอกเมื่อกี้เบอร์เกอร์ลาบหมูอะ
อา อา
ใช่เปล่ามันคือการทำให้ลาบหมูข้าวเหนียวอะแม่งแบบซื้อแล้วก็ถือกินได้เลย
ใช่
แล้วมันก็เนาะมันมีอะไรอีกหลายอย่างที่แบบว่าเมื่อก่อนมันเคยเป็นข้าวจานหนึ่งอะ
อา
แต่มันกลับมาอยู่ในรูปแบบที่ว่ามันสามารถทานได้สะดวกถูกต้องไหมครับ
ใช่ๆๆยังมีเมนูที่ผมแบบชอบมากแต่ก่อนของพิซซ่าคอมพานีเนี่ยก็คือพิซซาต้มยำกุ้งเว้ย
อืมๆๆ เออใช่
ผมไม่คิดว่ามันจะเข้าได้หรือว่าอีกอย่างหนึ่งที่แบบ <tsk> เป็นเมนูที่ก็ค่อนข้างฆ่าไม่ตายก็คือไก่แซ่บ
เออจริงเพราะมันคือความเป็น Thainess มากๆอืม
ผมว่าผู้พันเคนตักกี้มาเห็นนี่ก็คืองงอ่ะแบบ
เออๆๆๆ
เอามาอะไรมาทำเนี่ยแต่ว่ามันอร่อยมากเลยนะ
เออมันคือ
มันนัวมากเลย
global to local อะเนาะหมายถึงว่าเขาปรับให้มันเข้ากับลิ้นคนไทยใช่เปล่า
ใช่ครับ ใช่ครับ
อย่างอันนี้แชร์เรื่องส่วนตัวเลยแฟนผมเนี่ยเขาก็ทานพิซซานะแต่เขาทานแค่หน้าเดียวคือหน้าต้มยำกุ้ง
เอาเหรอ
อืมหน้าอื่นเขาเลี่ยน อ้าวถ้าพิซซาหน้าอื่นมันคือจะเลี่ยนๆมันจะมีแค่แบบ
อ๋อ อาใช่ๆอันนี้มันเผ็ดใช่เปล่าแต่ไม่คิดว่ามันจะเข้ากันได้ไง
ใช่เปล่าแบบเออมันมีความ อาใช่ๆๆๆ
เออสรุปมันเข้าแต่พิซซาหน้าไข่มุกนี่ก็ยังไม่ค่อยได้จริงๆนะครับ
หายไปแล้วมาแป๊บเดียวใช่ไหมเออ
อ้าวหายไปแล้วเหรอ <chuckles> ครับผม
อะแล้วประเด็นที่2ที่เขาถามมาจริงๆเนี่ยก็คือว่า มันจะมีอะไรเข้ามาแทนที่ได้ไหมเราตอบแบบตัดบทไปแล้วแหละว่าไม่แต่ว่าเรามาระดมสมองกันนิดหนึ่ง
ไม่
<chuckles> ว่าถ้ามันมีอะมันจะเป็นอะไรวะ
อืม ผมก็อาจจะอยู่ในยุคที่เป็นอาหารแคปซูลแล้วก็กินแล้วเม็ดเดียวแล้วอิ่มเลย
โอ้โฮไปไกลมากเลยคุณหนึ่ง
เอาไปไกลแล้วเหรอไซไฟเปล่า
เออผมไซไฟมากผมอะก็ไปไกลแต่ว่ากลับมานิดหนึ่งก็คือว่าผมรู้สึกว่าณตอนเนี้ย คนเราเนี่ยเริ่มให้ความสำคัญกับสุขภาพมากขึ้น
อ๋อ
ฉะนั้น มันจะมีการเปลี่ยนของวัตถุดิบอย่างเช่นว่า
อา
เมื่อก่อนเราทานข้าวเนาะ ข้าวสวย
ๆครับ ครับ
ข้าวไม่ขัดสีข้าวไรซ์เบอร์รี่ก็ว่าไปตอนนี้มันมีการเข้ามาของคีนัวแล้วถูกเปล่า
อืม อืมครับ
คีนัวที่เป็น superfood จากฝั่งตะวันตกอะที่แบบโอ้โฮประโยชน์แม่งดีมากเลย
อาๆ
carb ต่ำด้วยเออก็อาจจะมีเมนูพวกนี้หรือเปล่าที่แบบอาจจะเป็นข้าวกะเพราเนี่ยแหละแต่ว่าจากข้าวสวยเนี่ยอาจจะเปลี่ยนเป็นคีนัว แล้วก็อีกเทรนด์หนึ่งก็คือเทรนด์
อา
plant based ถูกไหมครับ
ครับ
อาจจะเปลี่ยนในเรื่องของเนื้อกลายเป็นเนื้อที่มาจากพืชหรือเปล่าผมมองว่า ชื่อเมนูอะ อาจจะเหมือนเดิมนะ แต่วัตถุดิบที่เข้ามาเนี่ยมันอาจจะมีการเปลี่ยนไปเพื่อให้มันเข้ากับสุขภาพเข้ากับไลฟ์สไตล์ของคนทานมากขึ้นเพราะใช่ไหมเดี๋ยวนี้เรากินน่ะ
อืม มากขึ้นใช่
เราผมมองว่าทุกวันเนี้ยคนที่ทานน่ะเริ่มให้ความสำคัญกับแคลอรี่
อา
มากขึ้นเริ่มศึกษามากขึ้นว่าเฮ้ยทานอะไรแล้วมันจะดีกับตัวเราถูกไหม
ครับ
ผมมองแบบนี้นะ
อืม
ถ้าเมนูที่มันแบบเปลี่ยนไปเลยแบบเมนูใหม่ขึ้นมาอย่างเงี้ยผมว่ามันยากว่ะ
ยากยากยากเพราะว่าแต่ละเมนูเนี่ยก็คือ
มันมาได้แค่แบบชั่วค่ำชั่วคราว
เกิดมาเราก็เห็นแล้วว่ามันมีอะ
ใช่ๆๆอืม
อืม จะให้เปลี่ยนไปเลยแต่ผมว่าในมุมมองของคุณตู้ก็คือถูกต้องนะครับสำหรับผมนะแต่ผมว่ามันอาจจะไม่ได้ทดแทนกัน ได้เยอะขนาดนั้น เพราะว่าด้วยเรื่องของต้นทุนและราคา
อืม เฮ้ยเห็นด้วยเห็นด้วยเห็นด้วย <chuckles>
สุดท้ายเออแบบ
ถ้ามันเด้งมาจาก 40 บาทเป็น200ก็ไม่ไหวเปล่าถูกไหม <chuckles>
ดั้งเดิมเนี่ย ใช่เปล่าบอกว่ากะเพรา plant based จาน 200
อืม อืม
เอากะเพราปกติก่อนแล้วกัน
อืมๆ
อะไรประมาณนี้อะไรประมาณนี้แต่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นได้ก็ต้องรอติดตามต่อไปแหละไม่แน่นะไม่แน่ถ้าทุกอย่างแบบมันถูกลง แล้วคนน่ะห่วงสุขภาพกันมากขึ้น
อืม
อีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของการสื่อสารออกไปด้วยแหละว่าแบบว่าอันนี้มันดียังไงอันนี้มันเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับ
ใช่ใช่
ใช่ครับผม
ก็รอเรื่องราคาอย่างล่าสุดผมเห็นใน
ใช่เรื่องราคาก็คือต้นทุนหรืออะไรเพราะบางทีเดี๋ยวนี้มันก็แบบ
อ่า
ถามว่าข้าวกะเพราเจบ้านเราเท่ากับกะเพราเต้าหู้อะ
อืม
ใช่ปะคือความอยากกินหรือความอูมามิมันก็จะต่างกัน
นั่นแปลว่าสองอย่างละประเด็น factor แรกคือราคา factor ที่สองคือรสชาติถูกไหม
เรื่องของความอร่อย ใช่ใช่แต่ถ้าเกิดว่าคุณมาเป็นแบบว่าBeyond
เออเออ
Meat Impossible Food อะไรมาเลยเงี้ยอันนั้นน่ะมันอาจจะได้ไปเพราะกินแล้วไม่ต่าง
อืม
แค่ราคา
ใช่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 อืม มันถึงจุดที่พวกเขาเปลี่ยนความคิดแล้วเนาะคือจากเมื่อก่อนที่ทานพวก Beyond Meat เนี่ยเพื่อแค่ความสุขกายสบายใจฉะนั้น
เออ
อร่อยไม่อร่อยฉันไม่ว่าแต่ว่าตอนนี้คือทุกคน
เออ
concern เรื่องของ โลกร้อนเรื่องของการอยู่ไปในระยะยาวแต่ว่า ก็อยากจะได้ของที่แบบเฮ้ยมันทดแทนกันได้จริงๆอะอย่าง Beyond Meat บางบริษัทเงี้ยเขาทำเนื้อที่แบบว่าหั่นออกมาแล้วมีเลือดอะฮัลโหล
ใช่ใช่ความรู้สึกอ่ะ เออ เออ
คือว่าเออเหมือนขนาดนั้นอะแล้วก็ให้รสชาติแบบหลับตากินไม่รู้อะไรเงี้ยอะมันมีแล้วนะแต่แค่ว่าราคาแม่งแบบ เวอร์มากอะไรเงี้ยถ้านับวันหนึ่งที่แบบ
เออ
ราคาแม่งใกล้เคียงกัน
ก็อาจจะเป็นทางเลือกที่ตัดสินใจได้ค่อนข้างง่ายกว่า
ใช่
นะจริงบ้านเราก็มีนวัตกรรมนะปลาเค็มเจคุณตู้เคยกินไหมฮะ
ใช่ใช่ ไม่เคยครับเป็นไงครับเป็นไง
โหยังเหมือน
จริงเหรอ
มีหนังด้วย
อู้อืม
มีก้างด้วย
เดี๋ยวนะ
ไอ้ก้างผมล้อเล่น
คืออันนี้คือ
ถ้าก้างมีนี่ก็ <laughs> มึงก็คือเอาแค่เอาถ้าก้างมีก็แสดงว่ามึงเอาแค่ธงเหลืองมาปักแล้วแหละ
อืมหรือปลาเค็มเจมันทำง่ายไหมเพราะว่ารสของปลาเค็มน่ะหลักๆมันคือความเค็มปะเกี่ยวไหม
อาจจะ อาจจะใช้เกลืออาจจะใช้อะไรแต่ว่าไอ้ตรงหนังปลาเค็มอ่ะดำๆก็คือใช้สาหร่าย
จะก็ไม่รู้ก็ไม่รู้ก็ไม่รู้ อืม อ่าโอเค
หรืออาจจะฟองเต้าหู้หรืออะไรเงี้ยแต่ว่าด้วยทัชชิ่งเนื้อมันเหมือนมากเลยนะ คือผมสามารถกินข้าวผัดปลาเค็มได้อ่ะ
อืม
ช่วงกินเจอ่ะ
อืมอืม
เออมันอร่อยมากอ่ะ
อ่า โอเคซึ่งเราก็ไม่รู้นะว่าสุดท้ายแล้วแบบการที่จะปรุงมันออกมาให้อร่อยเนี่ย
อืม
เราจะทิ้งความ healthy ไปหรือเปล่าหมายถึงว่าอย่างนี้คือถ้าเกิดคุณสามารถทานอาหารทางเลือกอะ
อืม
ได้อะสิ่งหนึ่งที่เป็น benefit ของคุณคือคุณรู้สึกว่าคุณสุขภาพดีถูกปะ
อืม
แต่ว่า อย่างที่บอกว่าพอเข็มทิศมันเบนอย่างเงี้ย
อืม
คือหมายถึงว่าเขาแค่อยากจะ สร้างอะไรบางอย่างขึ้นมาเพื่อทดแทนเนื้อแต่ถ้าลืมมองไปว่าสุขภาพคือ
อืม
benefit อะแล้วแบบไปปรุงในแบบที่แบบสุดท้ายแบบเชี่ยเพราะอาหารเจช่วงเจอ่ะบางอย่างอะเรามาดูดีๆอย่างเงี้ย
อืม โอ้โหมันเค็ม
โอ้โห ถูกไหม
คือกินเอาบุญ
กินเอาบุญแต่ไม่กินเอาผอม
สุขภาพนี่
carb นี่แบบ
แล้วคือ <laughs> บางทีกินเสร็จไม่มีแรงด้วยนะ ที่บ้านผมกินเสร็จตกบ่ายแล้วแบบโอ้โหแป้งเยอะง่วง
ใช่คือมีแต่ carb อืม อืมอืม
ง่วงเสร็จไม่มีแรงออกกำลังกายนู่นนี่นั่น
อืม ใช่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 
เออสรุปว่า <laughs> ได้บุญแต่ว่า <laughs> หลังกินเจก็ออกกำลังกายกันใหม่
เออ อันนั้นก็ต้อง balance กันไปเนาะถูกไหม
ใช่ครับ
อืมโอเคจากคำถามนี้ก็
ครับผม
นะก็ฟันธงว่าคงไม่
เออคงไม่
เพราะสุด
คือคำตอบสั้นมากเลยนะแต่ว่าลากยาวอะไรกันก็ไม่
รากการ รากยาวๆแล้วก็
<laughs>
มันเป็นคำถามที่เหมือนกับว่ามาสะกิดต่อมให้ผมรู้สึกว่าผมภูมิใจที่เป็นคนไทยอ่ะในเรื่องเนี้ย
อ่า
เรายืดอกได้เลยนะเว้ยจริงๆในเรื่องของอาหารการกินเนี่ยถูกป่ะ
อ่าอ่า ใช่ใช่ใช่
ใช่ใช่ ครับประมาณนี้คุณหนึ่งมีอะไรเสริมสักเล็กน้อยไหมครับหรือว่า
ผมอะครับ
ยังไงดีครับ
ก็ไม่มีแล้วครับเพราะเดี๋ยวจะไปเปิดตู้เย็นแล้วฮะ
<laughs> ไม่ได้แล้วเวลานี้คือคนถามนี่แบบมีวางแผนมาแล้วถูกไหม
<chuckles> เอาไม่ได้นะดึกแล้ว 5 ทุ่มกว่า อ๋อโอเคครับโอเคครับ
ใช่โอเคครับก็หวังว่าจะได้ประโยชน์นะครับไม่มากก็น้อยกับคำถามที่คุณผู้ฟังส่งเข้ามา
ครับผมขอบคุณมากๆเลยครับ
ติดตามรับชมรายการของเราได้ในทุกแพลตฟอร์มไม่ว่าจะเป็น YouTube Spotify Apple Podcast Podbean แล้วก็ Anchor แล้วก็เพจของเราครับ 1+1=3 ใน Facebook และ Blockdit มีอะไร
ครับ
อยากถามอะไรถามเข้ามาได้นะยินดีตอบ
ถามมาเลย อยากตอบ
ใช่ช่วงนี้ว่าง
<chuckles> ดูเหงาดูเหงา
โอเค ใช่ถัดไปจะมีอะไรมาถามกันขอให้รอติดตามรับฟังกันนะครับสำหรับวันนี้ผมตู้ศิวัตร
ครับ ผมเนวิชาติครับ
สวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับ